เมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีสำหรับผู้ป่วยในหลาย ๆ โรคดังต่อไปนี้นะคะ เพราะว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ค้นพบสารเซซามินจากงาดำสามารถรักษาโรคมะเร็งสมอง โรคกระดูกพรุน โรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดเผยว่าจากการศึกษาวิจัยครั้งนี้ ซึ่งเริ่มศึกษาวิจัยมาตั้งแต่ปี 2553 จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในปีนี้ ได้ค้นพบว่าในเมล็ดงาดำมีสารเซซามินอยู่ภายในค่ะ ซึ่งสารนี้สามารถที่จะช่วยยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์สลายกระดูกที่ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุนได้ โดยจะเข้าไปทำให้แคลเซียมประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของโรคสมอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมอง เส้นเลือดแตกที่ทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต โดยสารเซซามินนี้จะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์ประสาทที่ยังดีอยู่ และช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสื่อมสภาพ ซึ่งสุดท้ายจะกลายเป็นโรคมะเร็งนะคะสารเซซามินนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์ พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็ง พร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมาค่ะ นี่ก็คือการทำงานของสารนี้ โดยอาจารย์บอกว่าที่ทำการทดลองทั้งสิ่งของและผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว 3 ราย ก็ได้ทดลอง ควบคู่กับยาที่รับประทานปกติสำหรับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว อีกหลายรายซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบก็ดีขึ้น จึงถือว่างานวิจัยชิ้นนี้ประสบความสำเร็จ สามารถนำมาใช้เป็นอาหารเสริมได้โดยไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วย ถือเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยนะคะ ที่พบว่ามีสารยับยั้งมะเร็งได้ ขณะนี้ก็ได้จดสิทธิบัตรไปแล้วทั้งหมด 3 ประเทศ คือที่ประเทศไทย มาเลเซีย และสหรัฐอเมริกา รวมทั้งมีการตีพิมพ์วารสารในสหรัฐในเรื่องนี้ด้วย สารสกัดจากงาดำนี้ไม่ใช่ตัวยาที่รับประทานเข้าไปและจะรักษาให้หายได้ทันทีเหมือนกับยารักษาโรคนะคะ แต่เป็นอาหารเสริมที่เข้าไปฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาเหมือนเป็นปกติได้ อีกทั้งงาดำก็ถือเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย เป็นผลผลิตของไทย เชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับงาดำของไทยได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งด้านนะครับสำหรับประโยชน์ของงาดำ
งาดำ
นะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการ